บทที่ 2604 จากข้อมูลของ Jiang Feng ตอนนี้เขาอยู่ในอันดับที่ 9 ของฮงเชินเรียว และอาณาจักรนี้ก็อยู่ในระดับเดียวกับ Zhang Ruyan เมื่อนึกถึงสิ่งนี้จางไวรุยก็จำที่จะถามเกี่ยวกับที่อยู่ของ Zhang Ruyan Jiang Feng Sister รูเยียนอยู่ที่ไหนเธอไม่เคยอยู่กับคุณมาก่อนหรือว่าเธอ อัญญประกาศคู่ เมื่อพูดเช่นนี้อารมณ์ของจางไวรุยก็ลดลงทันที จางไวรุยเห็นว่าลี่ไกเซ่ทรงพลังเพียงใดตอนนี้ Jiang Feng สบายดีแต่ไม่มีใครเห็น Zhang Ruyan อีกเลยจางไวรุยสงสัยว่าจะมีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นกับ Zhang Ruyan เช่นกัน Jiang Feng ยิ้มส่ายหัวและพูดว่าอย่ากังวลคุณรูเยียนสบายดีไปกันเถอะฉันจะพาคุณไปหาเธอ ไม่ต้องตามหาฉันอยู่นี่ Zhang Ruyan เสียงมาจากด้านข้าง พี่สาวรูเยียนดีจังที่คุณสบายดีจางเว่ยรุ่ยดูมีความสุขทันที เธอก้าวไปข้างหน้าจับมือของ Zhang Ruyan และสังเกตมันขึ้นและลงเป็นเวลานานก่อนที่เธอจะพูดด้วยรอยยิ้ม หลังจากที่เราแยกจากคุณฉันเป็นห่วงแทบตายโชคดีที่คุณสบายดี ถ้าคุณเป็นอย่างนั้นจริงๆถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับฉันฉันคงไม่สามารถให้อภัยตัวเองได้ คุณกำลังพูดถึงอะไรการปกป้องคุณคือสิ่งที่เราควรทำ Zhang Ruyan หัวเราะอย่างรวดเร็ว จางไวรุยครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งและถามว่าพี่สาวรูเยียนคุณหนีไปได้อย่างไรในภายหลังลี่ไกเซ่นั้นเป็นปรมาจารย์อันดับหนึ่งของโจก็อตเรียวใช่ไหมนี่ มันไม่ง่ายเลยที่จะหนีจากเขามือ เมื่อเห็นความอยากรู้อยากเห็นและกังวลบนใบหน้าของจางไวรุย Zhang Ruyan กล่าวด้วยรอยยิ้ม เราต้องการวิ่งหนีแต่ลี่ไกเซ่ไม่เห็นด้วยและยืนกรานที่จะหยุดเราในยามสิ้นหวังเราสามารถฆ่าเขาได้เท่านั้นอะไรนะ ฆ่าเขาจางเวยรุ่ยอึ้งไปครู่หนึ่งคุณล้อเล่นหรือเปล่า อีกฝ่ายมีระดับสูงกว่าคุณสองคนถ้าคุณบอกว่าคุณฆ่าคุณก็ฆ่ามันนี่ไม่ถือว่านายจริงจังเหรอ จางรูเยียนยังเห็นท่าทางที่น่าสงสัยบนใบหน้าของจางไวรุยและเธอพูดด้วยรอยยิ้มอย่าเชื่อฉันเขาถูกฆ่าตายจริงๆแน่นอนว่า Jiang Feng เป็นคนที่มีส่วนร่วมมากที่สุดส่วนฉัน นั่นคือการเป็นผู้ชมอยู่ข้างๆคุณหมายถึง Jiang Feng ฆ่าลี่ไกเซ่คนเดียวงั้นเหรอ นับประสาอะไรกับจางไวรุยจางเอ็กเชอร์แลนด์และฮงซิงซินที่อยู่ข้างๆเขาก็ไม่เชื่ออีกต่อไป Zhang Ruyan ยิ้มและพยักหน้าและพูดว่าจริงสิ เพราะตอนที่ Jiang Feng ต่อสู้กับลี่ไกเซ่เขาใช้รูปแบบที่3ของเฟงเชินปาล์ม Overwhelming Mountain มันหายไปแล้ว Jiang Feng พูดอย่างเร่งรีบข้างๆเขาฮ่าฮ่า มันร้ายแรงแต่เป็นแค่โชคพูดถึงเรื่องครอบงำฉันไม่เก่งมากโชคดีที่ตอนนั้นฉันแสดงพลังเหนือธรรมชาติและทำได้จริงๆไม่งั้นเป็นไปได้จริงๆที่หลี่ฉ่ายเจอจะฆ่าเราเจียงเฟอ งอและ Zhang Ruyan กำลังคุยกันอยู่ที่นี่แต่ขณะที่พวกเขาคุยกันพวกเขารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ ทำไมที่นี่มีแค่สองคนที่ร้องเพลงด้วยกันเกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงสามคนที่อยู่ถัดจากพวกเขา พวกเขาหันศีรษะและเห็นว่าดวงตาของทั้งสามคนเบิกกว้างปากของพวกเขาเบิกกว้างและพวกเขามองไปที่พวกเขาสองคนด้วยความตกใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ Jiang Feng มันไม่ตลกไปกว่านี้อีกแล้ว Zhang Ruyan หัวเราะเบาหัวเราะเบาแล้วผลักจางไวรุยคุณน้ำลายกำลังไหลออกมา อะอยู่ที่ไหนจางไวรุยเช็ดปากอย่างรวดเร็วแต่ไม่พบน้ำลาย เธอโกรธมากที่เธอตบ Zhang Ruyan อีกครั้งในที่สุดก็มองไปที่ Jiang Feng ส่ายหัวและพูดว่า Jiang Feng Jiang Feng ฉันไม่รู้จะพูดอะไรเกี่ยวกับคุณตอนนี้จริงๆบอกฉันเกี่ยวกับคุณคุณเป็นคนนิสัยเสียหรือเปล่า สีหน้าของ Jiang Feng เปลี่ยนไปอย่างน่าเกลียดเมื่อเขาได้ยินเช่นนั้นมีอะไรที่คุณสามารถอวดได้บ้าง อุ๊ยเสียงอันเจ็บปวดดังมาจากด้านข้าง ตอนที่ 2605 มีคนไม่กี่คนที่หันไปมองและกลายเป็นหงซินซินในขณะที่ถูแขนของเธอเธอเอาชนะจางเอ็กเชอร์แลนด์ที่อยู่ข้างๆเธอคุณกำลังทำอะไรอยู่ จางเสวี่ยหลันพูดด้วยรอยยิ้มฉันอยากรู้ว่าฉันฝันไปหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นคุณก็หยิกแขนคุณหยิกแขนฉันทำไมฉันกำลังฝันจางเสวี่ยหลันพูดอย่างเป็นธรรมชาติ Jiang Feng จางไวรุยและคนอื่นๆก็พูดไม่ออกเช่นกัน แต่หลังจากนั้นไม่นานจางเว่ยรุ่ยก็พูดอย่างตื่นเต้นตอนนี้ Jiang Feng มีพลังมากนี่หมายความว่าเราไม่ต้องกังวลว่าคนจากตระกูลหลี่จะมาแก้แค้นในป่าแห่งนี้ใช่หรือไม่เมื่อพูดเช่นนั้นจางเว่ย รุ่ยเมื่อมองไปที่ Jiang Feng ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความชื่นชม ถูกต้องก่อนหน้านี้ฉันสงสัยว่า Jiang Feng คนนี้จะเป็นอุปสรรคหรือไม่ดูสิ Jiang Feng คนนี้ต้นขาหนาที่สุดฉันต้องกอดเขาให้ดีฮิฮิ จางเสวี่ยหลานก็หัวเราะเช่นกันหลังจากที่จางเอ็กเชอร์แลนด์พูดแบบนี้ฮงซิงซินก็หน้าแดงมากเมื่อ Jiang Feng ต้องการเข้าร่วมทีมเคียนฮาโอรานและเธอเป็นคนที่ต่อต้านเขามากที่สุด โชคดีที่ฮงซิงซินมีผิวที่หนาและหลังจากหน้าแดงไปพักหนึ่งเธอก็กลับมาเป็นปกติอย่างรวดเร็ว Jiang Feng มองไปที่ศพของจางกิซี่ที่อยู่ไม่ไกลและถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ และปฏิกิริยาของ Jiang Feng ไม่ได้ซ่อนตัวจากสายตาของคนอื่นๆในปัจจุบันจางเอ็กเชอร์แลนด์ยังกล่าวอย่างเศร้าใจว่าน่าเสียดายที่จางกิซี่ไม่ได้อยู่จนกว่า Jiang Feng มาถ้าเขาสามารถอยู่ได้นานกว่านี้อีกหน่อยเขาคงไม่ตาย Jiang Feng ก็ถอนหายใจเช่น กันไม่มีทางที่จะควบคุมสิ่งนี้ได้จริงๆเอาล่ะอย่าพูดถึงเรื่องน่าเศร้าแบบนี้อีกไปฝังจางกิซี่กันเถอะจางไวรุยตัดสินใจ หลายคนฝังศพของจางกิซี่และ Jiang Feng ไปเอาแหวนเอกูมี่ของสมาชิกตระกูลลี่ที่ถูกฆ่าตายในตอนนี้ หลังจากทุกอย่างเสร็จสิ้นจางเว่ยรุ่ยพูดอย่างตื่นเต้นผู้หญิงคนนี้ได้ตัดสินใจแล้วคราวหน้าผู้หญิงคนนี้จะอยู่กับคุณสองคนฮิฮิ ตอนนี้คุณทั้งคู่เป็นปรมาจารย์ระดับ9แห่งหงเชนจริงอนิจจาเจ้านายคนนี้อยู่เคียงข้างฉันและคุณสองคนอยู่ด้วยกันทำให้ฉันรู้สึกปลอดภัยจริงๆฮงซิงซินที่อยู่ข้างๆเขาก็เดินไปด้วยรอยยิ้มเขากอดแขนของจาง รูเยนแล้วพูดว่าพี่ สาวรูเยนความสัมพันธ์ของเราดีที่สุดอย่าเกลียดฉันเลย Jiang Feng ยิ้มและพูดว่าคุณไม่มีฮงเชนจริงนายสองคนมีเจ้านายเพียงคนเดียวเท่านั้น อัญญประกาศคู่ 1. จางไวรุยแข็งทื่อครู่หนึ่งคุณหมายความว่าอย่างไร คุณเพิ่งบอกว่าคุณมาถึงอันดับที่9ของฮงเชินเรียวแล้วหรือมันอาจจะเป็นเรื่องโกหกก็ได้หรือพูดว่า ขณะที่คุณกำลังพูดที่นี่คุณทะลุทะลวงอีกครั้งหรือไม่ดอนอย่าล้อเล่นแบบนี้ถ้ายังกล้าพูดว่าทะลุอีกฉันคงต้องไปชนต้นไม้ให้ตายใช่แล้วพวกเราควรจะชนมันซะต้นไม้ตายแล้วไม่ใช่ หรือคุณน่ากลัวเกินไปหรือเปล่า Jiang Feng ยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์และส่ายหัวมันไม่ได้เกินจริงอย่างที่คุณพูดและฉันไม่ได้ฝึกฝนอะไรเลยดังนั้นฉันจะเลื่อนขั้นด้วยการพูดคุยและสนทนาได้อย่างไร ถ้าอย่างนั้นคุณก็หมายความว่า จางเว่ยรุ่ยลังเล บทที่ 2606 Jiang Feng ยิ้มชี้ไปที่ Zhang Ruyan และพูดว่าฉันกำลังพูดถึง Miss Ruyan เธอไม่ได้เป็นอันดับที่ 9 ของ Hong God Realm อีกต่อไปแต่ได้ก้าวไปสู่อันดับที่ 1 ของ Realm God Realm คุณพูดจริงเหรอดวงตาของจางไวรุยเบิกกว้างจากนั้นเธอก็มองไปที่ Zhang Ruyan อย่างรวดเร็ว Zhang Ruyan ยิ้มพยักหน้าและพูดว่าใช่ Zhang Ruyan มองไปที่ความตื่นเต้นของหลายๆคนและพูดด้วยรอยยิ้ม จริงๆแล้วมันต้องขอบคุณความช่วยเหลือของ Jiang Feng ในเรื่องนี้เขากลั่นเม็ดยาลิงยวนระดับสูงและมอบให้ฉันไม่เช่นนั้นฉันคงแตกสลายผ่านฉันทำไม่ได้อะไรนะนี่จริงหรือเปล่าดวงตาของจาง เว่ยรุ่ยเบิกกว้างแน่นอนว่าเธอรู้ว่า Jiang Feng รู้วิธีการเล่นแร่แปรธาตุ แต่สิ่งที่เธอไม่คาดคิดก็คือ Jiang Feng สามารถสร้างเม็ดยาลิงยวนระดับสูงได้อย่างรวดเร็วนี่เกินจริงไปหรือเปล่าฮงซิงซินที่อยู่ข้างๆเขาก็ตกตะลึงเช่นกันนี่ Jiang Feng สามารถเล่นแร่แปรธาตุได้หรือไม่ เขาเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุมาก่อนหรือไม่ไม่ถ้า Jiang Feng เป็นนักเล่นแร่แปรธาตุมาก่อนทำไมตอนนี้ทุกคนรู้แล้วสถานะของนักเล่นแร่แปรธาตุสูงแค่ไหนเขาจำเป็นต้องซ่อนมันหรือไม่ ถ้าเขาพูดก่อนหน้านี้เขาอาจได้รับเกียรติในตระกูลจาง คุณต้องการทรัพยากรประเภทใดทำไมต้องออกไปค้นหามันด้วยตัวเอง เว้นแต่จะมีความเป็นไปได้นั่นคือการเล่นแร่แปรธาตุของ Jiang Feng ได้เรียนรู้หลังจากที่เขาออกมาซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นมันจะน่ากลัวยิ่งกว่านานแค่ไหน ช่วงเวลาระหว่างการเรียนรู้ของ Jiang Feng และความสามารถของเขาในการกลั่นเม็ดยาลิงยวนระดับสูงนั้นสั้นเกินไปใช่ไหมผู้ชายคนนี้ในระดับอัจฉริยะเกือบจะ ไม่สิเขาเป็นสัตว์ประหลาดโดยสมบูรณ์ จางเอ็กเชอร์แลนด์ยังพูดด้วยความประหลาดใจ นี่ถ้าเป็นเรื่องจริงทักษะการเล่นแร่แปรธาตุของ Jiang Feng จะไม่เหนือกว่าปรมาจารย์เคียนขี้หรอกหรือแต่อาณาจักรของมาสเตอร์เคียนดูเหมือนจะติดอยู่ที่นั่นหลายปีแล้วสำหรับเกรดแห้งแล้งระดับกลาง คุณมีเวลาเพียงไม่กี่วันนั่นไม่เกินจริงเกินไปหรือทุกคนมองไปที่ Jiang Feng ราวกับว่าพวกเขากำลังดูสัตว์ประหลาด ไม่ว่าจะเป็นด้านใดคนผู้นี้คือมังกรและนกฟีนิกซ์ในหมู่มนุษย์เอามันออกไปแบบสบายๆมันก็เพียงพอแล้วสำหรับคนอื่นที่จะระเบิดมันไปตลอดชีวิตแต่ Jiang Feng เอาทุกอย่าง เมื่อเห็นผู้หญิงเหล่านั้นพวกเขาทั้งหมดมองไปที่ Jiang Feng ด้วยสายตาที่มีความหมายด้วยเหตุผลบางอย่าง Zhang Ruyan รู้สึกกังวลเล็กน้อยในใจของเขาดูเหมือนจะกลัวว่าของหายากในตัวเองจะถูกคนอื่นแย่งชิงไป เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ Zhang Ruyan ก็หน้าแดงทันทีเธอเข้าใจว่าเธอถือว่า Jiang Feng เป็นคนใกล้ชิดที่สุดของเธอ ด้วยวิธีนี้เนื่องจากคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมของ Jiang Feng ฉันกลัวว่าในอนาคตฉันจะมีคู่แข่งโอ้คุณกำลังคิดอะไรอยู่ มันยังไม่ใช่เรื่องใหญ่ทำไมเขาถึงถือว่า Jiang Feng เป็นคนของเขา คุณไม่ละอายใจหรือเมื่อคิดถึงสิ่งนี้ Zhang Ruyan ก็ดูถูกความคิดของตัวเองเช่นกันเขาไม่เคยเป็นคนแบบนี้มาก่อน